มื้อนี้ช่องจิราพารวยสิพาพี่น้องมาเฮ็ดผัดดอกกะหล่ำเด้อจ้า ดอกกะหล่ำนี่ยายเฒ่ากะหั่นไว้ถ่าแล้วจ้า แช่น้ำไว้ถ่าล้างอย่างดีแล้วจ้า แล้วทีนี้กะเฮากะสิมาเฮ็ดกระเทียมเนาะจ้าเนาะ กระเทียมกะปอกเปลือกแล้วจ้า ล้างอย่างดีแล้วจ้า พอบุบๆ เด้อจ้าพี่น้อง สิบ่ได้ตำเด้อจ้า กระเทียมจีนเด้อจ้าที่ใส่นี่ อันนี้ก็สิใส่หมากพริกแห้งเด้อจ้า ปกติใส่หมากพริกสดล่ะ บัดนี้ยายเฒ่าบ่ได้ซื้อมาไว้ อยู่สต็อกไว้ ก็เลยสิใส่บักพริกแห้งเด้อจ้า หอมคือกันจ้าพี่น้อง ก็สิหั่นจักหน่อยแหละจ้าพี่น้อง ให้มันมีรสชาติของกลิ่นหมากพริก ผัดดอกกะหล่ำจ้า
กับอันตำบักม่วง
นี่จ้า บักพริกนี่ก็ทันได้แห้งดีปานใดดอกค่ะพี่น้อง สีสดงามแฮง เดี๋ยวสิมาบอกเคล็ดลับเด้อจ้า เป็นหยังบักพริกแห้งเฮาคือสีสดสวยจ้ะ คลิปหน้าสิมาบอกเคล็ดลับเด้อจ้า ส่วนคลิปนี้เดี๋ยวเฮ็ดผัดดอกกะหล่ำก่อนเด้อจ้า บัดนี้เฮาสิมาปรุงน้ำซอสเด้อจ้าพี่น้อง มาปรุงน้ำซอสต่อเลยจ้าพี่น้อง เดี๋ยวใส่น้ำตาลไปก่อนนะจ้า น้ำตาล แล้วแต่พี่น้องมักอะจ้า น้ำตาลขัดสีบ่ขัดสีก็แล้วแต่ เฮากะกะเอาเด้อจ้าว่ากะหล่ำเฮาส่ำนี้เฮาสิใส่น้ำซอสส่ำใดเด้อจ้า เฮาสิใส่เครื่องปรุงส่ำใดกะกะเอาเด้อจ้า ประมาณนี้ก็น่าจะพอดีจ้าพี่น้อง บัดนี้ใส่ผงปรุงรสจ้าพี่น้อง ใส่จักหน่อยเพราะสิมีความหอมของหมูเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ผัดกะหล่ำดอกใส่หมูเด้อค่ะพี่น้อง ลืมบอก ใส่หมูสับเด้อจ้า ใส่ผงปรุงรสจักหน่อยค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปจ้า ใส่น้ำปลา โอเค เดี๋ยวถ้ามันบ่นั่น เฮาก็ใส่เพิ่มได้อีกเด้อจ้า พวกเครื่องปรุงรสเด้อจ้า ซอสซีอิ๊วขาวเด้อจ้า แล้วก็ใส่ซอสหอยจ้าพี่น้อง ขาดบ่ได้จ้า ซอสหอยนางรมนะคะ อย่างดีเลยจ้า
โอ้ ได้กินข้าวเยอะวะ เออ มา เออ ไป กินเยอะ กินเยอะ
ทีนี้ก็
เห็นพี่บงเดียว
คนให้เข้ากันค่ะพี่น้อง
กินอะไรจ๊ะ กินอะไรจ๊ะ
บัดนี้เฮาสิมาเริ่มผัดกันเลยจ้า เฮาเตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้ว เฮาสิผัดจ้าจ้า เอากระเทียมเจียวลงไปจ้าพี่น้อง
เฮ้ย เฮ้ย คนหา คนหา คน
เทียมเจียวลงไปจ้า เฮาสิใส่ไข่นำเด้อค่ะพี่น้อง
คน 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 คน
อันนี้เฮาสิใส่ไข่เด้อค่ะพี่น้อง ใส่ไข่แล้วเฮาจั่งค่อยสิใส่หมูสับจ้า หมูสับเฮามันเป็นก้อน มันบ่อันละลายจ้า เดี๋ยวมันก็ละลายเองค่ะพี่น้อง เอาอันนี้มาผัดรวมกันเด้อจ้า ไข่เด้อจ้า แล้วบัดนี้เฮาสิใส่ดอกกะหล่ำจ้าพี่น้อง เฮาก็เอาดอกกะหล่ำมาใส่เอาเด้อจ้าพี่น้อง ผัดเลยจ้า จะผัดให้มันสลบนิดนึงนะจ้า แล้วเฮาก็สิปรุงรสเด้อจ้า ใส่ซอสปรุงรสเฮาลงไปแล้วเด้อจ้า ผัดต่อเลยค่ะพี่น้อง
เอาออก
เดี๋ยวเฮาสิเอาน้ำมาเติมเด้อจ้า บัดนี้ให้มันสิสุกเร็วเด้อจ้า เติมนิดนึงจ้า บ่เติมหลาย ดอกกะหล่ำผัดเฮาก็สิสุกแล้วเด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิตักเสิร์ฟเด้อจ้า ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของจิราพารวยแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ขอกราบลาพี่น้องไปก่อน สวัสดีจ้า